สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท โอเร็กซ์ เทรดดิ้ง จำกัด บริษัทธุรกิจผู้ผลิตผู้จำหน่ายสินค้าเครื่องมือแพทย์และเวชภัณฑ์ ภายใต้การนำของแม่ทัพใหญ่ นายสวัสดิ์ ดอนสกุล ประธานกรรมการบริหารเดินหน้าเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ RHINO พร้อมดึงบัวขาว บัญชาเมฆขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คนแรก สะท้อนภาพลักษณ์แบรนด์ ตอกย้ำความเป็นตำนานของผ้าเทปไทยภายใต้สโลแกน The Legend of Thai Dressing Tape ซึ่งอยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า 42 ปี ตั้งเป้าหมายเดินเกมขยายธุรกิจให้เติบโต พร้อมกับขยายตลาดเพิ่มฐานลูกค้าไปยังกลุ่มต่างประเทศมากยิ่งขึ้น และสำหรับผู้สนใจต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ RHINO สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ www.orex.co.th หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/rhinoth ค่ะ
โอเร็กซ์ เทรดดิ้ง จำกัดนะคะ เป็นบริษัทที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างที่ทราบ 42 ปีมาแล้วนะคะ เราเป็นผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายและผู้กระจายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับยาเวชภัณฑ์นะคะ แล้วก็สินค้าสุขภาพทั้งหลายนะคะ ในช่องทางของโรงพยาบาลนะคะ ในช่องทางของร้านขายยา ร้านโชห่วย Modern Trade นะคะ ทุกช่องทางแม้กระทั่งร้านค้าปลีกนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีสินค้ามากมายที่อยู่ในพอร์ตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มกระบอกฉีดยา หรือว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับถุงมือยาง แม้กระทั่งถุงยางเราก็มีให้นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นแบรนด์ของคู่ค้าของเราเป็น partner ของเราอะนะคะ ในปีนี้เนี่ยเราก็มีแนวนโยบายที่จะขยายธุรกิจนะคะ เพื่อสร้างแบรนด์ของตัวเองนะคะ ในนามของ RHINO Brand นะคะ ซึ่ง RHINO Brand เนี่ยเราเปิดตัวในวันนี้นะคะ เป็นสินค้ากลุ่มของพลาสเตอร์นะคะ แล้วก็ผ้าเทปทั้งหลาย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้คิดค้นแล้วก็ได้จัดจำหน่ายสินค้าในแบรนด์อื่น ที่เป็นตัวนี้เนี่ยนะคะ มามากกว่า 30 ปีแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่เราเปิดตัวแบรนด์ของเราเองนะคะ แล้ว 30 ปีที่ผ่านมาเราก็พัฒนาสินค้าทั้งด้านคุณภาพ ทั้งด้านคิดค้นนวัตกรรมนะคะ เพิ่ม item เข้ามานะคะ จนถึงวันนี้เราพร้อมละที่จะเปิดตัวนะคะ แล้วเราได้พี่บัวขาวมาช่วยเป็น brand ambassador ให้เราด้วยนะคะ เราก็มั่นใจนะคะว่าเราผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ เรามีประสบการณ์การขายนะคะ เรามีประสบการณ์การเรียนรู้ความต้องการของ ผู้บริโภคนะคะ ทั้งช่องทางโรงพยาบาล ทั้งช่องทางร้านขายยานะคะ เรามั่นใจว่าสินค้าเราดีนะคะ แล้วเรามั่นใจว่าเราจะเป็นตำนานหนึ่งนะคะ ไม่น้อยไปกว่าพี่บัวขาวที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะ สร้างชื่อเสียงให้ หรือน้องออนนะคะ ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยก็สร้างชื่อเสียงให้เหมือนกัน เราก็หวังว่าแบรนด์ RHINO ของเราที่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะคะ ดังไปทั่วโลกเหมือนกันค่ะ ได้กล่าวไปแล้วนะคะ บนเวทีเมื่อสักครู่นี้นะคะ พี่บัวขาวถึกทน แข็งแรงนะคะเป็นตำนานนะคะ
ถึก อดทน ถึกทน
เป็นคนไทยแท้ๆนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงสามารถ present แบรนด์ของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ตรงกับแบรนด์ RHINO แท้ๆเลยนะคะ แล้วพี่บัวขาวใช้สินค้าของเราอยู่ด้วยนะคะ เรายิ่งมั่นใจใหญ่เลยว่าพี่บัวขาวคือตัวแทนสินค้าที่ชัดเจนที่สุดนะคะ
ผมก็จริงๆแล้วก็พอได้นะครับดูรายละเอียดแล้วก็ได้ ดูสินค้านะครับ RHINO ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแบรนด์ที่คนไทยทำเองนะครับก็โอเคพอเราดูเสร็จแล้วก็ กลับมาดูเรื่องรายละเอียดคิว ถ่ายทำการแสดงโอ้โห คิดก็ มันคือ เป็นหนังหรือเป็นโฆษณาหรืออะไรยังไงคือยังที่แรกก็ยังงงๆอยู่พอมารวบรวมเรื่องราวต่างๆก็กลายมาเป็นนะครับ RHINO รู้สึกว่า มัน คน คิดและคน การตลาดเยี่ยมมากครับรู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็น ambassador ครับผม
เห็นว่าแบบตั้งเป้ายอดด้วยว่าจะให้ได้1,000 ล้าน
ครับก็จริงๆแล้วก็อยากจะให้ทะลุพันล้านหมื่นล้านไปเลยนะครับเพราะว่าเขาควบคุมทุกคนต้องใช้แน่นอนนะครับเพราะว่าการไม่ใช่แค่เฉพาะนักกีฬานะครับไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาทุกคน ได้ใช้อย่างแน่นอนมีบาดแผลอย่างแน่นอนทุกคนต้องมีบาดแผลนะครับต้องใช้ พลาสเตอร์ยาปีแน่นอนนะครับแน่นอนแน่นอนครับเพราะจริงๆแล้วเราใช้ ตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการซ้อมการอะไรมันต้องมีบาดแผลกันอยู่แล้วต้องใช้พลาสเตอร์ยาอย่างอีกอย่างนึงก็คือใช้พลาสเตอร์ที่ใช้พลาสเตปนะครับเกี่ยวกับการล็อกการซ้อมทุกครั้งนะครับแทบ ทุกวันเลยนะครับหรือการเล่นกีฬาหรือเวลาผมไปเตะบอลเล่นกีฬาต่างๆทุกกีฬาเนี่ยผมต้องใช้ล็อกไว้ตลอดไม่งั้นข้อขาที่เราเคยใช้มามันก็จะมันก็เกิดการเสื่อมธรรมดานะครับแต่ว่าเราใช้เพื่อที่พยุงเพื่อที่ให้มัน safe มากที่สุดนะครับเกี่ยวกับการเล่นกีฬาครับ ตัวนี้นะครับคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบดิบๆมากแล้วก็เถื่อนๆนะครับนี่แหละครับคอนเซ็ปต์ที่บัวขาวที่จะได้มาอะไรไม่รู้ต้องตั้งรับตลอดเวลาต้อง หลบหลีกไม่รู้อะไรจะมาอีกนะครับแต่ว่า ก็เป็นคอนเทนต์ที่ดีมากครับที่การเปิดตัวที่อลังการพอสมควรนะครับเพราะว่าตั้งแต่รับพรีเซนเตอร์มาต่างๆเยอะมากนะครับไม่เคยมีอะไรที่แบบ challenge ขนาดนี้มาก่อน
ก็
ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆค่ะที่ให้ออนมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าออนคิดว่าออนเป็นผู้ใช้จริงด้วยเช่นกันค่ะเหมือนที่พี่บัวขาวพูดนะคะเพราะว่าออนเป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่ใช้พวกผ้าเทปพันแล้วก็ใช้พลาสเตอร์ยาจริงๆเพราะว่าการแข่งขันและการฝึกซ้อมมันมีการบาดเจ็บเหมือนที่พี่บัวขาวพูดค่ะแล้วก็ออนเองก็ต้องใช้เทปในการล็อกข้อเท้าล็อกแขนล็อกนิ้วล็อกเข่าทุกอย่างเลยค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่ผลิตขึ้นมาเองและคนไทยใช้เองคิดว่าเป็นอะไรที่ดีมากด้วยค่ะกลัวค่ะกลัวว่าจะแรงไปหรือเปล่าจะเบาไปหรือเปล่าหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแม่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ พี่บัวขาวเป็นระดับโลกแล้วค่ะเขาหลบหมัดเก่งค่ะก็เลยหลบลูกวอลเลย์หนูเก่งด้วยค่ะวันนี้ใช่ค่ะ
คอมเมนต์ อืม อืม ในจริงให้โดนดิในจริงให้โดนเข้ามาเลยไม่เป็นไรเรื่องมันผ่านมาแล้วเรื่องมันผ่าน
เอาใหม่ได้ไหมคะได้ไหมคะ
อนุญาตค่ะ
เอ้ยอนุญาตค่ะ
ค่ะ โอเร็กซ์ เทรดดิ้ง จำกัดนะคะ เป็นบริษัท สายเลือดไทยแท้เลยนะคะ ก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ผู้ค้าลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้โปรดรับ RHINO Brand นะคะ ในทุกสินค้าทุกผลิตภัณฑ์ทุกชนิด ทั้งตอนนี้ที่มีจำหน่ายอยู่และในอนาคตอันใกล้นี้ที่จะกำลังจะออกมาอีกหลายหลายชนิดของสินค้านะคะ ไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้จริง หรือว่าเป็นร้านค้าหรือเป็นโรงพยาบาลนะคะ ก็ขอฝากแบรนด์ RHINO ไว้ด้วยค่ะ มั่นใจได้ในคุณภาพค่ะค่ะ
สุดยอด
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ